แล้วเธอเอาไม้กายสิทธิ์ของเบลล่ามาเทียบกับไม้กายสิทธิ์เล่มหนึ่งในหนังสือ ซึ่งเหมือนกันมาก ในบรรทัดนั้นเขียนว่า ตามตำราเล่าว่า เวทมนต์ที่สร้างไม้กายสิทธิ์ได้สร้างไม้กายสิทธิ์ที่มีพลานุภาพที่สุดไว้สองชิ้น เมื่อท่านเมกาลอสได้เรียกหาไม้กายสิทธิ์เป็นครั้งแรก ไม้กายสิทธิ์เล่มนี้ก็อยู่ในมือของท่าน นับแต่นั้นท่านก็กลายเป็นพ่อมดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ สร้างโรงเรียนเวทมนต์เมกาลอสขึ้นมาเพื่อบ่มเพาะเหล่าพ่อมดแม่มดวัยเยาว์ แต่ชิ้นที่สองไม่เคยปรากฏตัวขึ้นในโลกเวทมนต์มาก่อนเลย เบลล่าอ่านจบก็ตกตะลึงทันที คงไม่ใช่ว่าไม้กายสิทธิ์ที่ยิ่งใหญ่มากๆ มาอยู่ในมือของฉันหรอกนะคะ เบลล่า เธอยังไม่เข้าใจอีกเหรอ ไม้กายสิทธิ์เป็นคนเลือกผู้ครอบครอง คำพูดของลุคยิ่งทำให้เบลล่าหน้ามืดเข้าไปอีก เธอจะเอาที่ไหนมาครอบครองไม้กายสิทธิ์ที่ยิ่งใหญ่ได้เล่า วิชาปรุงยาง่ายๆ เธอยังไม่เอาไหนเลย จะเอาอะไรมา
โอ้ย ไม่ไม่ได้
ไม่นะ จะคิดว่าเธอรู้เรื่องไม้กายสิทธิ์ที่บังเอิญไปคล้ายกับไม้กายสิทธิ์ในตำนานแน่ๆ
เด็กชอบเหรอ ไม่ให้